อะไรที่เราอยากให้เขาลองทำเด็ดเลย
เราอยากเด็ดอะไรเด็ดแล้วไม่ให้เขาทำอาหาร
ใช่
โอ้พี่โคตรแปลก นะครับผม
นี่คือผักที่เก็บมาทั้งหมดเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ
ก็คือผักที่อยู่ในฟาร์มเราทั้งหมดเนี่ย
ที่บอกว่า Farm to Dish คือจากฟาร์มสู่จานคืออันนี้ครับ
ไอ้ดอกที่เราเก็บนี่คือ
อยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้หมดเลย
สวัสดีครับ วันนี้ตั้งโต๊ะพามาที่ร้านลับมีนบุรีนะครับ ร้านนี้ลับจริง ๆ ครับ แต่ว่าอาหารเนี่ยสุดยอด ผมนัดน้องชายมาหนึ่งคนไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าครับ โอ้โหปูอย่างดีเลยร้านลับมึงต้องหาไม่เจอ
เจอไหม นี่มาในจอดถามวินมอเตอร์ไซค์ก่อนเลย
ถามว่า
มีคาเฟ่ตรงไหนบ้างแถวนี้จ้างวินมอเตอร์ไซค์นำมันพาไปจอดเลยเป็นร้านตึกโทรมๆสีชมพูมีไฟหน้าร้านมันแปะป้ายไว้
ไปที่ อย่างวะ
นกน้อยคาเฟ่นกน้อยคาเฟ่ อะไรนะ
เลสคิว
Rescue
ร้านนี้จริงๆพี่เขาเป็นเบื้องหลังแต่ว่า
Cafe แล้วเขาอารมณ์ไหนเขาถึงมาเปลี่ยนเป็นทำคาเฟ่
เหนื่อยไง
ไม่ดูแล้วทำร้านน่าจะเหนื่อยกว่าทำเบื้องหลังอีกนะ
เมื่อก่อนเบื้องหลังเหนื่อยเพราะมีโควิดด้วย
อ๋อ
แล้วก็มาทำฟาร์มตรงนี้ถือว่ารอดไปอาหารที่นี่อร่อยปลูกผักเองที่9 ไร่เดี๋ยวพากินอะไรแปลกๆกันไหม
แปลกแค่ไหนถามก่อน
ปลาสวาย
จะไปกินมันทำไมเขาเลี้ยงไว้
มาดูกัน
ไป
มาตามมาอันนี้เราต้องมีความรู้นะอะไรกินได้กินไม่ได้นี่เขาปลูกเองแล้วเขาเอาพืชผักสมุนไพรทั้งหมด
อ่าฮะ
ไปทำอาหารแล้วก็เลี้ยงเราในคาเฟ่
เอาจริงนี่ไอ้ที่เขาปลูกอยู่ทั้งหมดเนี่ยเขาไปทำอาหารให้เรากินเหรอ
ใช่นี่ปลูกสดๆไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลยเอางี้
โอ้
อะไรที่เราอยากให้เขาลองทำเด็ดเลย
ฮะ
แล้วไปให้เขาทำอาหารฝรั่งด้วย
คือไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเราอยากเด็ดอะไรเด็ดแล้วไม่ให้เขาทำอาหาร
ใช่
โอ้พี่โคตรแปลก
อ่ะ
แต่ว่าจะแดกได้หรือเปล่าอีกเรื่องนะ
นี่ไหมนี่ไหม
อะไรพี่
เหลืองๆเนี่ย
อะไรล่ะพี่ก็บอกสิมันคืออะไร
อันนี้คือพารากอน
พารากอนไอ้ที่วัยรุ่นเขาฮิตไปเดินกันนะอยู่ในกรุงเทพ
ใช่ที่เป็นร้านแฟชั่นอ่ะทุย <laughs> แม่ตลกจริงคุณนี่เป็นคนตลกมากเลยผมชอบมากเลย
โอ้ยผมเป็นคนเฮฮาตลอด24 ชั่วโมงฮะ
อันนี้เป็นสมุนไพรชนิดนึงนี่ดมดม
เอาจริง เฮ้ยโอ้พี่
หอมไหมหอมไหม
เฮ้ยกลิ่นมันเหมือนไอ้นี่นะใบโหระพาบ้านเรานะแต่มันจะบางๆ
คล้ายๆโหระพาแต่อันนี้เป็นสมุนไพรของฝรั่งล้างระบบหลอดเลือดพวกเส้นเลือดอุดตันเนี่ยใกล้ตีบแตกตันเนี่ยต้องกินอันนี้
นี่ต้นเดียวช่วยไม่ได้หรอก
นะ
บอกเจ้าของโละทั้งแปลงเลย
ถ้างั้นกูผูกมึงนี้ไหมแล้วมึงยืนเล็มไปทั้ง
จะบ้าเหรอไม่ใช่โคบานไมซิน
อ่ะ ได้อันหนึ่งแล้ว
ได้อันหนึ่งได้อันหนึ่งได้อันหนึ่ง
ไปหาอันใหม่ นี่เขาเรียกว่าหูเสือ
เขาเรียกอะไร หูเสือ
เหมือนไหม
ไม่เหมือนนะ
ฮะ
ลักษณะไม่เหมือนหูเสือ
เนี่ย
อันนี้หูหมู
<laughs> อันนี้คือหูเสือนี่
เขาเรียกต้นหูเสือ
เอาไปทำกินไหม
แต่พี่จะกินเหรอ เป็นไง
เหม็น
อันนี้ไม่ต้องกินหรอกดมก็ได้กินแล้ว
กลิ่นมันจัดมากอ่ะเอาไปลองทำดูไหม
จริงเหรอ
เผื่อพี่โบ้เขาทำได้ ลองดูเอานี้แหละอ่ะเดี๋ยวหาดอกไม้อีกหน่อย
แล้วนี่เราจะกินเย็นดอกไม้เลยเหรอ
กินไป
นี่เราอัตคัดเรื่องการกินขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแต่ดูดิไม่มีเคมี
ก็รู้
นี่ปลอดภัย
โอ้โห
พี่โบ้ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีอ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โบ
โอ้โห
โหไปเด็ดอะไรของผมมาเนี่ย
นี่
ครับผม
สงสัยว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้พี่
ตายแล้วไปเด็ดเข้ามาเต็มไม้เต็มมือเลยครับ
เออ เต็ม
นี่กิน
เนี่ย
มือเลย
ได้หมดไหมเอาวางนี่ไหมพี่
คิดเดี๋ยวตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี
เอาวาง
นี่
มาวาง
มาดูเลยว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้
อะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างโอ้โหผัก
นี่พี่โบคือเจ้าของร้าน Res-Q Farm นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ับ
สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
โบสวัสดีครับ
วันนี้ร้านลับมีนบุรีต้องเป็นพี่โบเลย
ครับ
Res-Q Farm
ครับ
ซึ่งปลูกผักเองทำอาหารเอง
คอนเซปต์คือ Farm to Dish
ครับ
จากฟาร์มสู่จาน เอาจากฟาร์มมาเลยครับผม
เรามาดูกันครับว่าอะไรกินได้กินไม่ได้แล้วก็ร้าน Res-Q Farm ทำอะไรให้เรากินได้บ้าง
โอ้โหจริงๆต้องบอกว่าจริงๆกินได้เกือบหมดนะครับก็
อันแรกเลย
อันนี้
คืออันนี้มันเป็นสนนี้มันจะเป็นเอาไว้ไล่ยุง
อ้าวอันนี้กินไม่ได้นะอันนี้
<laughs> เป็นสนหอมใช่ครับ
สนหอม
ใช่ครับเอาไว้ไล่ยุงใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือกินไม่ได้
กินไม่ได้
เอามาทำอาหารไม่ได้นะ
อันนี้คือนี่เลยอาริกาโน่ถ้าไปอบแห้งที่เขาไปโรยในพิซซ่าใช่ครับจริงๆ
พิซซ่า นี่
อันนี้
อันนี้เป็น watercress สายพันธุ์หนึ่งถ้าเกิดบางคนก็จะเรียกว่าผักเป็ดญี่ปุ่นเป็นพันธุ์ที่ดัดแปลงมาแล้วมีรสชาติที่ไม่มีความซ่าวันนี้จะแบบมันๆครับเราก็มาใส่พิซซ่าเราเหมือนกัน
อันนี้ทำพิซซ่าด้วย
เราก็ใส่อยู่ในพิซซ่าเราเหมือนกันชนิดหนึ่งครับใช่ครับ
โอเค อันนี้กินได้ไหมครับ
ตัวนี้นี่แบบไฮไลท์เลยนะตัวนี้
คือ
มันคือ tarragon หรือ tarragon นะครับก็คือเป็น
อ๋อ
King of Herb ตัวหนึ่งทั้งดอกทั้งใบทั้งต้นเนี่ยไปตากแห้งเนี่ยก็ทำชาได้เลย บำรุงหัวใจใช่ครับ
นี่เพิ่งกินได้สามแล้วกินไม่ได้หนึ่ง
กินได้ ยังเหลืออีกต้นหนึ่งตัวต้นนี้
อันเนี้ยมันอยู่ข้างถนนเต็มไปหมดเลย
มันคือต้นกระสัง
กินได้เหมือนกัน
กินได้แล้วก็เป็นสรรพคุณทางยาเขาเยอะมาก
ซึ่ง
คนคิดว่าเป็นวัชพืช
นี่ไม่ต้องบอกก็รู้สรรพคุณทางยาอะไร
ครับ
บำรุงสมรรถภาพทางเพศชื่อต้นก็บอกอยู่แล้วต้นกระสัน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กะสัง
อะไรนะอ๋อกระสังโอ้นึกว่าต้นกระสัน
กะ
โอ้
โอ้ยอยากกินเลย
แล้วไปเด็ดมานี่จะยังไงครับยังไงต่อ
อันนี้ทำอาหารได้หมดไหมครับ
ก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้มันไม่อร่อยอันนี้ทำไม่ได้
อันนี้คัดออกอันนี้คัดออก
กินไม่ได้
อันนี้เราเก็บหมด
อะไรกินไม่ได้คัดออก
งั้นผมเอาอันนี้ทำพิซ้ซ่า
โอ ย
อันนี้หน่อยง่ายหน่อยพิซซ่า
ใช่ครับใช่ครับพิซซ่าได้ถูกต้องครับ
อันนี้ผมอยากทำเป็นเครื่องดื่ม
นี่มันต้องทำชาได้อยู่แล้ว
และที่เหลือเนี่ยล่ะ
อันนี้
อันนี้มันปรุงอาหารได้เลย
สลัด
ใช่ถูกต้องครับ
แต่ พิซซ่าเนี่ย ขอโจทย์อันนี้ครับ
โอ้โหนี่คืออะไรครับนี่พะแนง
ใส่อันนี้อันนี้ใส่นี้เป็นพิซซ่า
เฮ้ยมัน ใกล้เคียงได้เลยได้เลย
ฮะ
เดี๋ยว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 พี่มันทำได้เหรอ
ได้เลย ทำได้มัน
พิซซ่า พริกแกง
เอาพริกพะแนงเนี่ยผมว่ามันเข้าอยู่แล้วกับอันนี้
อ่า ตรงไหนวะ
ไอ้เดี๋ยวลองดู
ผมรู้ว่าพี่ทำได้แต่หนูเนี่ยจะแดกได้ไหม
ได้
งั้นอันนี้เป็นพิซซ่าเลยเสร็จแล้วสลัดแล้วก็สเต็ก
เออ
อ่า
วันนี้พี่เลี้ยงน้อง
ครับ
โอ้
ข้าวเม่า
โอเคงั้นเดี๋ยวขอเวลาพี่โบ
งั้นผมก็ ฝากพี่โบ้ด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ยังไงครับพี่
ครับอันนี้คือสปาเกตตี้ Black Pearl ทำไมต้องเป็น Black Pearl ด้วยพี่โบมี character ความเป็นแจ็คสเปโร่อยู่แจ็คสเปโร่จะต้องมีเรืออะไรครับเรือ Black Pearl
ครับผม แบล็คเพร์ล
เรือแบล็คเพร์ล
ครับนี่คือ Black Pearl เห็นไหมครับต้องมี
ไข่มุกดำ
ต้องมี
แต่แจ็คสเปโร่เขาเป็นโจรสลัดนะพี่เป็นคาวบอยนะ
ครับโจรสลัดผสมกับคาวบอยฮะ
อ๋อเหรอ
ผมมีวูดดี้อยู่ด้วย
ไม่กล้าแซวเดี๋ยวโดนแทงเดี๋ยวโดนแทง พกมีดตลอดเวลาเลย
อยู่ข้างขาด้วย
เห็นไหมครับว่านี่คือดอกที่เก็บมา
อ่า
นี่คือ tarragon นะครับ
นะ พารากอนพารากอน
พารากอนพารากอนอันนี้ประกอบอยู่
ครับผมเป็นอันนี้เป็นไฮไลท์ของฟาร์มเลยก็คือตัวสเต็กหมูพริกไทยดำตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เราเอา
อันนี้ครับ คือ
watercress นะครับ watercress คือตัวนี้
ครับไป
อ่า
นี่ watercress
ทำเหมือนผักขมโอบชีส
ใช่ครับเป็น watercress อบชีส
แต่เป็น watercress
อ่
ใช่ครับ
เฮ้ย
า
ผัดกับชีส
อันเนี้ยไฮไลท์ของเรา
ตัวนี้เลยตัวที่เราเอาแล้วก็เป็นเมนูฮิตของร้านด้วยนะครับ
ที่เก็บกันมา อันนี้คือเราใส่พริกแกงกิโลทอง
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ทำเป็นซีฟู้ดสไตล์ไทยๆเผ็ดร้อนหอมนิดๆไอ้นี่
ใช่ครับใช่แล้วก็ นี่คือ
ที่เราเก็บกันมาทั้งหมด
ยำฟาร์มใหญ่หมายความว่ายำที่เอาผักในฟาร์มใหญ่เนี้ย
อือฮึ
มาใส่พูดง่ายคือถ้าเดินไปที่เห็นอยู่ในนี้มันคืออยู่ในนี้ทั้งหมดทั้งหมดเลย
อ๋อ เก็บในนี้หมดเลย
และอันนี้มาถึงเมนูเครื่องดื่มพี่โบ
อันนี้ที่เราเก็บมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ครับนี่คือต้นนี่คืออันนี้มันเรามาทำอาหารนี้ด้วยแล้วก็มาทำนี้ด้วยครับ
ทารากอน
อ๋
แต่ทำชา
คือ แชมพาใช่ครับ
อ ชาด้วย
โหระพาฝรั่งเศส
ดม
เราเทเลยครับเท
บอกได้คำเดียว
ว่า
บรรยากาศเหมือนได้กลิ่นหอยแมงภู่อบ
หอมสมุนไพร
มันอ๋อหอมสมุนไพรคือกลิ่นเขาคล้ายใบโหระพา
เขาเรียกว่าอโรมา
อ่า
แล้วลองตัวนี้ครับลองตัวนี้
ฝรั่งเศส
อ่า
มาแล้วไม่ได้ทานตัวนี้ก็มาไม่ถึงเหมือนกัน
อันนี้คือ
นี่คือเคลเป็นคะน้าของต่างประเทศอ่ะ
อืมเป็นคณะต่างประเทศ
ใช่ครับคือคะน้าไทยมันโลละ30ใช่ไหม
อ่า
คะน้านี่โลละแค่400เอง
เท่าไหร่นะ
400 400
แต่ว่าไม่ขมเลย สดชื่นมาก
ไม่เชื่อ
ลองครับ
เป็นไง นี่เด็กไม่กินผักเขากินได้
ใช่ครับเป็นผักที่ไม่ใช่ผัก
ใช่
ผักที่ไม่ใช่
แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราล้างปากด้วยชาทารากอน
มะนาวกลมกล่อม อืม
เป็นไงเป็นไงพี่พามา
ไม่ธรรมดาจริง
เริ่มครับเริ่ม
เริ่ม
อ่ะงั้นผมขออนุญาต
เรือนจำครับ
เรือนจำก่อนนะฮะนะครับผม
นี่คือผักที่เก็บมาทั้งหมดเมื่อกี้นะ
ใช่ครับผัก
ก็คือผักที่อยู่ในฟาร์มเราทั้งหมดเนี่ย
ที่บอกว่า Farm to Dish คือจากฟาร์มสู่จานคืออันนี้ครับ
ไอ้ดอกที่เราเก็บนี่คือ
อยู่ในนี้หมดเลย
อยู่ในนี้หมดเลย ขออนุญาตชิม
หมูยอด้วย
ยำนะฮะ
ไก่ครับไก่ยอ
อ๋อไก่ยอ
ไก่ยอ
รวมพริก
ใช่คือตัวยำตัวเนี้ยความหวานจากน้ำผึ้งแล้วก็มีมะขามมีตะไคร้มีพวกความเป็นเครื่องเทศของคนไทยให้ยำมันเป็นไทยๆแต่หน้าตาออกเป็นฝรั่งจะออกเป็นส้มตำก็ไม่ใช่จะยำก็ไม่ใช่
ใช่ เป็นสลัดก็คล้ายๆเหมือนกัน
ก็ไม่ใช่สลัดใช่ครับมันจะเป็นก้ำกึ่ง
แล้วก็ กรุบกรอบแล้วก็สดชื่นแต่มีความเป็นไทยๆอยู่
ด้วยความสด
แล้วก็ดูนี่ผมอยากให้
อ่ะ
ตัวเนี้ยผมอยากให้กินตามลำดับ
ยังไงครับพี่แนะนำพี่โบแนะนำเลย
นะครับตัวนี้นี่อยากให้เริ่มกัดจากปังชีสก่อนเอาปังชีสไปเคี้ยวหนึ่งกัดหนึ่งคำก่อน
อ่ะผมขออนุญาตใช้มือหยิบปังชีส
ครับผม ปังชีสหยิบกินเปล่าๆหนึ่งคำก่อนครับแล้วให้ความรู้สึกมันหน่อยว่ามันเหมือนกินอะไร
เอาสิพี่
เหมือนอะไรครับ เหมือนเรากินอะไรตอนเช้าๆไหม
มันกินน้ำโข
เหมือนกินตั้งโกถูกต้องครับจริงๆคุณสมบัติมันเราต้องการเอามันมาแทนข้าวเหนียวหรือแทนข้าวหรือแทนคาร์โบไฮเดรตแล้วคำที่สองขออนุญาตจิ้มครับเหมือนเอาข้าวเหนียวจิ้มกับ
เอาจิ้มน้ำจิ้มนี้เลยนะ
จิ้มน้ำจิ้มแจ่วได้ครับ
โอเคจิ้มแล้วนะครับจิ้มแล้วนะฮะ
จิ้มครับ แล้วลอง มันก็จะเพิ่มความเผ็ดมาเหมือนเวลาคนอีสานบ้านเรากินข้าวเหนียวแล้วชอบ
น้ำจิ้มแจ่ว
เอาน้ำจิ้มไปจิ้มกับแจ่ว ใช่ครับอันนี้ก็กินคอหมูย่างเราหน่อยสเต็กเนี่ยแหละแต่เราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วราดแจ่ว ตัดด้วยผักเราหน่อยตัดด้วยผักนิดหน่อย
ไอเนี่ยที่สนใจเพราะว่า
ใช่ครับ
มันมาแทนผักขม
ใช่ครับ
จริงๆเราต้องใช้ผักขม
ใช่ครับ เป็น watercress อบชีส
อืมแทนได้เลยนะ
เขาจะไม่มีติดขมเลยไงจะกลายเป็นมันแทน
อือฮึ
ไม่บอกคิดว่าผักขมอบชีสด้วย
ใช่ครับ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เรากินแป้งอันนี้ไปแล้วนะ
อือฮึ
เราอยากให้ลองกินแป้งอันนี้ด้วยครับ
นี่ไฮไลท์ของเรา
ลองดึงลองดึงลอง
แล้วเราใส่ไปตรงไหนพี่ใบหูเสือเนี่ย
ซอยใส่ไปในซอสด้วย
อ๋อ
แล้วก็จะมาประดับจานนิดหนึ่ง
ก็พูดง่ายๆเอาใบหูเสือเนี่ยมาทำหน้าที่แทนออริกาโน่
ใช่ครับ
อ่ะขออนุญาตเย่อสักหนึ่งตับก็แล้วกันนะครับ
มา
กลางโบ๊ะ พิซซ่าเนี่ยเราจะเน้นที่แป้งเราอยากให้แป้งอร่อยเราอยากให้เหมือนคนไทยที่กินข้าวหอมมะลิเราพยายามให้ตัวพิซซ่าเราเนี่ยให้เหมือนเป็นข้าวหอมมะลิก็คือมีความนุ่มเหนียวใส่ความเป็นปาท่องโก๋ความเป็นโรตีลงไปในแป้งพิซซ่า
แต่ว่าก็ยังมีความเป็นฝรั่งอยู่แต่ก็มีความเป็นไทย
ใช่
ครับ
แต่ที่สำคัญหอมสมุนไพร
ใช่
อันนี้ก็คืออันดับแรกควรจะเอาช้อนเนี่ยคลุกเอาไอ้นี่ลงไปข้างล่างก่อนเพื่อให้ความร้อนของมันเนี่ยดึงเอาความน้ำมันหอมระเหยขึ้นมา
อ๋อ
เส้นของเราเนี่ยคือเราจะทำให้เส้นมัน overcook หน่อยสปาเกตตี้บางร้านที่ผมไปกินมันรู้สึกว่ามันข้างในมันยังกรุบอยู่อะ
เขาเรียก al dente
อะไร
เป็นแบบอิตาเลียน
อ่า
ตรงกลางมีแกนนิดๆกรุบๆนิดๆคนไทยไม่ชอบ
อ่า แต่คนไทยอ่ะไม่ค่อยชอบ
คนไทยไม่ชอบ
คนไทยบอกว่าอุ้ยต้มเส้นไม่สุก
ไม่สุก
แต่อิตาเลียนแท้ๆกิน
อ๋อ
ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ครับ
แบบนี้
ว่าไงฮะคนอิตาลี
Tanto bene
แปลว่า
ดีมาก
as a long time for a year
ๆลองชาซะหน่อยไหม
อ่ะ
จริงๆจะเรียกว่าชาเลยก็ไม่ควรนะเพราะว่าจริงๆชาต้องเป็นใบชา
อ่าฮะ
อันนี้เป็น
เอาเป็นเครื่องดื่มไหมมัน
อโร
มันเป็นเครื่องดื่ม
ต้องเรียกว่า
มาช่วยให้ผ่อนคลาย
ครับผมก็ใช้ลักษณะการดมเข้าจมูกได้มีความเป็นน้ำมันหอมระเหยระดับหนึ่ง
โอ้โหล้างปากดีมากอ่ะ
อืมดีนะแค่ช่วยผ่อนคลาย
ครับ
น่าจะช่วยผ่อนบ้านผ่อนรถบ้าง เหนื่อยช่วงนี้
อันนั้นต้องให้เมีย
อ๋อเหรอ
ครบรสนะวันนี้
ใช่ครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับพี่โบวันนี้พี่โบฝากที่นี่หน่อยครับว่ายังไงครับ Res-Q Farm
ครับสำหรับ Res-Q Farm เนี่ยก็อยู่ที่ซอยสุเหร่าคลอง1 15 แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครและเปิดทุกวันครับ 10 โมงถึง 2 ทุ่มถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดก็อยากให้โทรเข้ามาจองที่เบอร์ 020305859 ครับผม
ขอบคุณพี่โบ
ขอบคุณพี่โบ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับแจ๋วเลยครับพี่อร่อยอร่อย